อ่ะหยุดพูดได้ยังพี่จะทำงาน แหมที่อย่างนี้เราไม่พูด ยาวขนาดนี้นี่คือคุยกับใคร ฮะ บงพี่ต้องการทำงาน พี่จะรีวิวดินสอเขียนคิ้ว บุ้งเขียนคิ้วไหมคะ ไม่เอานี่มันมีผลิตภัณฑ์ใหม่สนใจไหมคะ หรอ ชอบไหมดูดีไหมนี่แพ็กเกจเปิดออกมาอย่างนี้เปิดอย่างนี้ สนใจสิถ้ามานั่งคุยกับพี่ก็ต้องสนใจพี่เปิดอย่างนี้ ฟ้าบข้างในมีทั้งหมด3สีด้วยกัน ข้างในมี3สีด้วยกันดูสีดูเป็นไงตื่นเต้นใช่ไหมล่ะนี่มีสีเหมือนคิ้วหนูเลยมีสีเหมือนสีขนตรงนี้เลยนี่ตรงนี้สีหนึ่งตรงนี้สีหนึ่งแล้วก็ตรงนี้สีหนึ่งโอ้โห สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาแกะกล่องกันนะคะซึ่งมากันด้วยหน้าเปลือยเพราะว่าเรารู้ว่ามีอะไรอยู่ในนี้นะคะเราจะมาทดลองพร้อมกันแต่ว่าจะแกะให้ดูก่อนนะคะซึ่งมันมาแบบ ใหญ่มากนะมาทาง DHL นะคะก็ คนที่เราไปให้เขาก็บอกว่าซื้ออะไรมาทำไมมันถึงใหญ่ขนาดนี้ <laughs> ก็เดี๋ยวว่าจะแกะออกมาให้ดูก่อนนะคะว่ามันเป็นอะไรนะ นี่นะคะแกะออกมาแล้วนะคะก็จะเห็นว่ามีโลโก้ของแบรนด์ TER นั่นเองนะคะนี่ กล่องใหญ่ยักษ์มากๆเลยซึ่งว่าก็เห็นคนอื่นเขาแกะกันไป เยอะแล้วนะวันนี้เราก็ได้โอกาสมาแกะบ้างนะคะอ่ะก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าข้างในจะเป็นอะไรนะคะนี่ค่ะพอเปิดมานะคะก็จะ มีเป็น คันธนูแบบนี้นั่นเองนะคะซึ่งก็แบบว่าอาจจะสงสัยว่าเขาส่งมาทำไมคันธนู <laughs> นี่ค่ะ คันธนูเด้อ นะก็มาดูของที่ส่งมาด้วยนะคะก็จะเป็น เอกสารเพื่อที่จะบอกว่ามันคืออะไรนะคะ ผลิตภัณฑ์เขียนคิ้วนั่นเองนะคะที่เป็นตัวใหม่ล่าสุด นี่ซึ่งก็น่าจะอยู่ในนี้ เปิดออกมานะคะก็จะมีผลิตภัณฑ์นะคะอยู่ด้านในนะคะก็จะมีทั้งหมด3สีมาพร้อมกับแปรงนะนี่ก็เป็น เหมือน รุ่นเก่าๆนะคะของเขาที่มาเป็นหลอดแต่เขาเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนแพ็กเกจใหม่ให้มันไม่แห้งแล้วก็อยู่ในนี้ประมาณนั้นนะซึ่งก็จะมีทั้งหมด3สีนะคะ1 2 3นั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะแต่ละสีเป็นยังไงเบอร์1นะคะ Dark Brown แพ็กเกจเป็นแบบนี้นะคะอันนี้คือเบอร์1 Dark Brown นะคะ เปิดออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ก็จะมีเป็นเหมือน แป้นๆนะแบบนี้นะคะเพื่อที่จะได้เอาไว้แบบเกลี่ยๆสี ง่ายๆนะคะแบบประมาณนี้เน่ๆอะไรอย่างนี้นะจะได้ไม่เลอะมือเวลาเราใช้ประมาณนั้นนะคะซึ่งวางคิดว่าวาน่าจะใช้ dark brown เลยนะ นี่นะคะหมุนออกมาแล้วนะคะประมาณนี้นะคะไม่ต้องหมุนออกมาเยอะเพราะว่ามันใช้นิดเดียวนะก็ เอาอันนี้ป้ายๆลงไปอย่างนี้เลย ซึ่งปกติวาไม่ค่อยได้ใช้อะไรแบบนี้เท่าไหร่นะ <laughs> ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะคะ นี่นะคะ dark brown เข้มไปหรือเปล่าคะ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเขียนง่ายอยู่นะ เดี๋ยวเกลี่ยตรงนี้หน่อย จะเห็นได้ว่าไม่ได้เติมเลยนะคะก็ จิ้มมาทีเดียว นี่ มีความสีน้ำตาลเกิดขึ้น นี่นะคะ มีความคิ้วโก่งดุจคันศรนะคะที่เขาส่งมาให้ด้วย หางนี้จะมีความงอนไปไหนคะ นะเราก็ มันเริ่มแห้งแล้วค่ะแต่ก็ พอกลับตัวกลับใจได้นิดหน่อยถ้าแบบ อยากแก้ไข นี่ค่ะประมาณนี้นะอันนี้ก็หวีได้นะคะ เน่นะคะก็ไม่ค่อยได้ใช้อะไรแบบนี้เท่าไหร่นะคะอาจจะดูบูดเบี้ยวนิดนึง ขออภัยเด้อก็หมุนมานิดเดียวนะคะมันก็สามารถที่จะใช้ได้แล้วข้างหนึ่งข้อดีคือมันไม่ต้องเลอะมือนะเพราะปกติมันจะมาทาตรงมือแล้วแบบมันจะเลอะแล้วก็จะไปล้างอะไรอีกเนาะออกจากบ้านแล้วมือด่าง <laughs> ก็ถือว่าโอเคนะคะนี่คือ01 Dark Brown นะจ๊ะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือฝาเขาอะมันจะมีสีตรงนี้แล้วเวลาใส่ก็จะรู้อ๋อนี่ฝาของสีนี้นะ ต่อมาเบอร์2นะคะก็เป็นสีน้ำตาลอมเทาหน่อยๆนะคะชื่อสีว่า Medium Brown นะคะ ก็แพ็กเกจเหมือนกัน เริ่มที่กลางคิ้วนะคะเพราะว่าจะได้เกลี่ยหัวคิ้วจะได้ดูไม่ ประเจิดประเจ้อเกินไป โอ้ ข้างนี้เขียนยากอะ แปรงเขาโอเคนะคะแบบ บังคับทิศทางอะไรได้ดีแล้วก็ทำให้ หางคิ้วคมได้ เกลี่ยได้อะไรได้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ คิ้วของเรานะคะซึ่งอันนี้คือ01อันนี้คือ02และ03จะเอาคิ้วที่ไหนมาเขียน <laughs> ส่วน03นะคะก็จะเป็นสี light brown นะคะก็จะเป็นสีที่ค่อนข้างอ่อนสีสุดท้ายนะคะสีอ่อนสุดนะคะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะเดี๋ยวจะ วาดให้ดูนะคะ ตรงนี้แล้วกันเป็นคิ้วที่2มีความไม่มีโครงเกิดขึ้น เขียนยากมากอ่ะมันไม่มีโครง อันนี้คือสีอ่อนมากสำหรับคนที่แบบผมบลอนด์เลยนะคะ มันอ่อนจริงๆทุกคน ถ้ามันอยู่กับคิ้วมันจะชัดขึ้นไหม ดูสิ มันอ่อนมากเลยอ่ะอ่อนจน งงว่าคิ้วคนเราจะต้องอ่อนขนาดนี้เหรอ นี่ก็มีคิ้ว4อันแล้วนะคะคืออันนี้นะคะก็คือเบอร์2และอันนี้ก็คือเบอร์2เหมือนกันก็พยายามลองเทียบว่าถ้าทาลงบนคิ้วแล้วจะเป็นสีประมาณไหนแล้วถ้าเกิดทาลงบนที่มันไม่มีคิ้วจะเป็นสีประมาณไหนนะคะก็จะออกเป็นแบบนี้ส่วนนี้เป็นเบอร์1นะคะเป็นน้ำตาลเลยนะคะแล้วก็อันนี้เป็นเบอร์3ที่เป็นสีอ่อนสุดนะคะก็ อันนี้นะคะก็ทาลงบนมือนะคะก็จะได้เห็นว่าสีมันประมาณนี้นะคะที่เทียบกันนะคือ1 2แล้วก็3นั่นเองนะคะ ก็แล้วแต่นะคือถ้ามองเฉพาะสีสวอตวาก็ว่าวาคงใช้เบอร์2แต่พอได้มาลองเทียบแล้วเนี่ยด้วยสีผมด้วยอะไรแล้วก็รู้สึกว่าเบอร์1ก็น่าจะเข้ามากกว่านะคะเพราะอันนี้มันออกเทาอ่อนไปนิดหนึ่ง เนาะก็เท่าที่ลองนะคะก็เขียนง่ายใช้ง่ายแล้วก็ข้อดีคือมันอยู่ในหลอดแล้วมันก็ไม่น่าจะแห้งเหมือนรุ่นเก่าๆที่เขาทำมาเป็นหลอดแบบเหมือนหลอดยาสีฟันหลอดโฟมล้างหน้าอย่างนั้นมันแห้งอยู่ข้างในแต่ว่ารุ่นนี้ก็น่าจะดีขึ้นเพราะเราจะบีบมาเฉพาะที่เราใช้หมุนออกมาเฉพาะที่เราใช้นะคะก็ถือว่าโอเคนะคะสำหรับ ที่เขียนคิ้วตัวนี้แต่ว่าวาจะไม่ค่อยใช้ที่เขียนคิ้วแบบนี้เท่าไหร่เพราะว่าไม่ค่อยชอบ พกอะไรที่มันเยอะแยะแยกแยกกันแต่ว่าเวลาเราใช้พวกดินสอเขียนคิ้วเนี่ยเราก็ยังต้องมีแปรงไอ้เกลี่ยๆอย่างนี้อยู่ดีนะคะก็แล้วแต่นะว่าใครสะดวกแบบไหนแต่ถ้าอันเนี้ยเท่าที่เห็นคือว่ามือใหม่ก็น่าจะพอได้แต่เราต้องกันคิ้วของเราให้ดูมีทรงของเราก่อนมันจะเขียนง่ายนะคะแล้วก็ไม่ต้องใช้เป็นพวกมาสคาร่าตามเพราะว่าสีมันจะ เหมือนกับเคลือบไปเลย นะรู้สึกว่าไม่ต้องใช้มาสคาร่าตามเลยนะคะก็เกลี่ยๆเอาค่อยๆหัดๆคิดว่าแป๊บเดียวก็น่าจะเป็นนะหลังจากที่ เราเขียนคิ้วไปนะคะเราก็จะได้ คิ้วก็ดุดคันศรดูดิเป๊ะไหมดูเชฟเป๊ะไหมเน่เฮ่ดุดคันศรไปอีกนะคะ นี่ก็คือกิมมิคที่เขาส่งมาให้นะคะ ก็คือเหมือนคิ้วโก่งเหมือนคันธนูเหมือนที่เราเคยได้ยินแบบโบราณเขาพูดกันนะเนาะอย่างนั้นนะ น่าจะใช่นะนี่คือการตีโจทย์ตีความจากของที่ได้มาที่เขาให้มานะคะว่าแต่ธนูที่เขาให้มานี้คือเขาไม่ให้ลูกธนูมาด้วย จะเล่นยังไง เอ้านึกออกละ นี่ลูกธนูก็คือการด้ามแปรงเขาได้แหละมา ไม่ไป เฮ้ยอย่าไม่ไป เฮ้ย อุ้ย <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ